สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้าๆนะคะ วันนี้มาพบกับใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้ใหม่มีโปรโมชั่นหน้าไม้ใต้น้ำมานำเสนอนะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าไม้ใต้น้ำขนาด 60 เซนนะคะ เราเอามาจัดราคาพิเศษนะคะพี่ๆน้าๆตัวนี้เหลือเพียง 999 บาทเท่านั้นนะคะ ครบชุดพร้อมใช้งานเลยนะคะ นี่เลย ตัวนี้นะ พันท้ายนะคะจะทำจากไม้สักนะคะ นี่เลย ดอกขนาด 5 มิลนะคะ ยางมัดไปให้ 2 เส้นแบบนี้นะคะ ครบชุดพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ 999 บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีค่าจัดส่งอยู่ที่ 50 บาทนะคะสำหรับพี่ๆนะคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถทักแชทหาใหม่ได้เลยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ได้ครบชุดแบบนี้เลยนะคะ 999 บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ใหม่ต้องลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ